จุกรูจุกรูจุกรู กว่าจะหาเพลงเจอดอกไม้เกือบไหม Happy birthday to เอ้ยต้องร้องให้หนูปะเนี่ย
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. มีความสุขมากๆนะคะ
ให้โชคดีสุขีวันเกิด ให้ประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดดื่มทำสิ่งใดจงรู้ร่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดค่ะน้องรักให้มีความสุขความเจริญให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์เป็นครูก็ขอให้ชื่อเสียงโด่งดังก้องกังวานเกิกไกล ทั่วประเทศไทยทั่วฟ้าเมืองไทยนะน้องนะลูกนะ
สุดยอด ขอบคุณค่ะ
ขอให้หนูเจริญรุ่งเรืองมีแฟนคลับเยอะๆลูกโอเคโอเคลูกโอเคลูก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแฟนคลับทุกคน มากๆด้วยนะคะ หนูเองก็ดีใจนะคะแล้วก็ชื่นใจแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ยังคอยอยู่ข้างๆคอย support คอยให้กำลังใจนะคะคอยติดตามคอยถามถึงหนูตลอดเสมอเสมอเลยนะคะก็ขอบคุณมากๆค่ะก็ยังดีใจนะคะที่วันนี้มองไปทางไหนก็ยังเห็นทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะคะขอบคุณมากๆนะคะก็เห็นอยู่ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะเธอผอมลง ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ค่ะละค่ะก็จะตั้งใจ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดต่อไปนะคะ แจกเค้กใช่ไหมคะก็ขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้กินได้ไหมคะเนี่ยชินจังอะ หรอ กินได้ทุกอย่างแต่กระดาษอย่ากินนะคะ อาจจะไม่ค่อยย่อยเท่าไหร่ ต้องตัดเค้กไหมคะ หนูจะ เดี๋ยวหนูลงไปแจกดีกว่า เรียนเชิญทุกคนเลยนะคะ อุ้ย ก่อนที่จะประกาศผลนะหนูมีเรื่องจะเล่าให้ฟังก่อน เชื่อว่าทุกท่านน่าจะรำคาญหนู บอกตรงๆหนูก็รำคาญตัวเองเหมือนกัน คนแรกนะคะที่ได้รับรางวัลนะคะถ้าได้รับรางวัลแล้วเดี๋ยวหนูรบกวนเขียนชื่อที่อยู่ ติดหลังใบอันนี้ให้หนูทีนะคะ ใบแรกค่ะเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงผมสั้น ตอนนี้ถ้าเกิดท่านใดหิวนะคะตอนนี้เรากำลัง last order นะคะ last ยังสามารถสั่งได้นะคะโค้งสุดท้ายนะคะ ยัง พี่ม่อนค่ะ พี่ม่อนถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ไม่มีอะไรให้ถ่ายแต่ว่าถ่ายเพื่อเป็นหลักฐานว่านี่คือหนึ่ง โอเคค่ะพี่ม่อนเขียนชื่อที่อยู่ให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปเป็นผู้หญิงอีกแน่นอนเลย ก่อนที่จะจับรางวัลต่อไป จับเลยจับเลยจับเลย โอ้ย ผู้หญิงอีกแล้วผู้หญิงอีกแล้ว อันนี้เป็นผู้หญิง มีใครเขียนเบอร์ไว้ในป้ายนี้บ้างไหมคะ เขียนทุกคนเลยเหรอคะ เขียนทุกคนเลยเหรอคะ ไม่เขียนไหม เขียนใช่ไหมคะ ในเบอร์มีเลข7ค่ะ เฮ้ย โทรศัพท์โดนตัด เฮ้ย เอาเรื่องเล่นมาพูดจริงอยู่เรื่อย <laughs> ว่าไปแม้แต่ขาไฟยังโดนตัดมาแล้ว <laughs> ว่าไป ผู้โชคดีนะคะได้แก่ พี่ปลาค่ะ เชิญค่ะถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะคะเพื่อเป็นหลักฐานว่า ได้รางวัล ค่ะ เขียนชื่อที่อยู่ให้หนูด้วยนะคะ เฮ้ย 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 มีใครเคยได้รางวัลหนูปีที่ผ่านมาบ้างคะ มีคนได้ซ้ำมีคนได้ซ้ำ ฮะ ทำไมหนักแน่นอย่างนั้นนะ แม่ขวัญค่ะ แม่ขวัญนี่หนูรู้สึกว่าเหมือนครั้งก่อนๆก็เหมือนจะได้แบบนี้ไหมคะ เนาะ เหมือนแบบ เชิญค่ะ ค่ะเขียนที่อยู่ให้หนูด้วยนะคะ เอาแล้วจะหมด10 อัน ก็ไม่รู้ว่าจะคุยทำไมเหมือนกัน คุณพ่อเฉียบค่ะ เย้ คนบ้านไกล เอาละ แก๊งนู้นเลยแก๊งนู้นเลย ไม่ คนนี้ยังวัยรุ่น สวยไหมเหรอ ถามหนูใช่ไหมว่าคนที่ได้นี่สวยไหมใช่ไหม ขอเปลี่ยนคำถามค่ะ พี่ไหมค่ะ ห้าแล้วใช่ไหมคะ ฮะ อันนี้คือกรีดแน่นอน แม่ แม่ติ๋วค่ะ สงสัยจะต้องแม็กตังอีกสัก1,000 เอาละ อุ้ย มีใครมาจากกรุงเทพบ้างคะ กรุงเทพนะอันนี้คือคนที่ได้นี่คืออยู่กรุงเทพนะ อยู่ที่ไหนนะบางกะปิเหรอ ทำไมไม่เห็นคุณเลย อยู่ไหนนะคะ ลาดพร้าวลาดพร้าวไม่บอก อันนี้อะไรห้วยขวาง เนี่ยที่จริงหนูว่าคุยกันตลกตลกเนี่ยสนุกกว่าร้องเพลงอีกนะหนูว่า โอ้ ยอดกัลยา ฮะ คนลาดพร้าวได้คนลาดพร้าว โอ้ ยอดกัลยา ไม่ใช่ยอดยาหยีจ้า คิวต่อไปคิวต่อไปโอเค เจ้าเกิดมาจากไหน จึงผุดผาดบาดใจงามยิ่งกว่านางใดทั่วในแผ่นพื้นโลกา หรือเจ้านี้องค์อินไม่ทวินใยดี ลบหลีนี้เทวดาแล้วมาลงเพลินเดินอยู่ในโลกา มนุษย์เลยนอนภาวะนึกว่านางฟ้าลงมาให้ชมจะจะจะ งามงามเลือขันจังปากคอคิ้วคางตาหูและดูเหมาะสม อกถึงถึงพายุให้ชายไม้ ชมเมื่อตุ่มเต็งตึงมันมีไข่ครึ่งให้สองเต้ากลมยังไม่สะเทือนสะท้านทั้งกายใจให้ทุกครั้งทำไมถึงงามนักหนานางฟ้ายังไม่กล้าคมสร้างมนต์อันใดจึงได้เจ้ามานอนชมเพียงแม้แต่ปลายเส้นผมถ้าได้ชมคงนับว่า บุญ อันนี้หนูแค่ร้องเพลงเฉยๆนะ ได้ด้วยได้ด้วยได้ด้วย ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้ก็คือซื้อแก้วใช่ไหม อันนี้จะต้อง อันนี้ก็คือจะเป็นของคนที่อายุน้อยค่ะ น้องไอค่ะ ยังอยู่ มีความบอกไอไม่อยู่กลับบ้าน ไอคนนี้ใจมันได้ อุ้ย อุ้ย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  อุ้ย อันนี้ก็คือ ถ้าได้นี่อาจจะต้องกรีดดัง ยัง เป็นของคุณ สุดยอด คุณสิริวัลค่ะ เสียงแตรรถที่บอส ไม่เขาส่งมาไง กว่าจะเรียนจบด็อกเตอร์นะเป็นมหาแน่เลย ฮะ ไม่ก็คือ ใครที่ไม่ได้เนี่ยไม่ต้องอิจฉานะคะเพราะว่าแก้วก็คือเราเอาสีทาบ้านนี่แหละมาทา ฮะ เหรอ เอาอะไรนะ ไม่คิดว่าแค่แก้วจะทำให้ทุกคนเป็นได้ถึงขนาด เฮ้ย เอาละ ใครที่ได้แล้วเพื่อนไม่ได้เวลาใช้ก็แอบใช้เอานะคะ เวลาใช้ก็คือเอาไว้ในเสื้อแล้วก็ดูด กลัวโดนตำหนิไงคือเดี๋ยวจะโดนเพ่งเล็งไงเวลาใช้ก็คือต้องแบบ เอาเหมือนเด็กสมัยก่อนที่จะต้องแอบกินของอะไรแบบเนี้ย ก็คือต้องแบบเอาไว้ในเสื้อถึงเวลา ร้อนๆหิวน้ำอะไรเงี้ยก็ เอาแล้วนะ เหนื่อยเหนื่อย แม่ เอ้าพี่วันใสจะไม่คิดว่าเป็นแม่วันใสอย่างนี้บ้างเหรอ อ๋อ หรือว่าจะเป็นแม่จี้อย่างเงี้ย แม่พันนิตาค่ะ นี่ขนาดหนูสั่นแล้วสั่นอีกนะเนี่ยกล่องน่ะ นั่นสิ อะไรนะ โบนัสใช่ไหม ไม่ ก่อนจะพูดว่าสวยเนี่ย ปรึกษาใคร ผู้โชคดีท่านต่อไปนะคะ เขียนเบอร์ไว้ในกระดาษด้วย พี่ยาค่ะ เย้ ลักษณะคนที่นั่งเงียบๆนี่ได้ตลอดเลยนะ สามใบนะสามใบสุดท้ายนะ อีก3ใบ เท่านั้นนะคะสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะ หูย
ดวงไม่เคยจับช่วงนี้ได้เลย
พี่วันใสค่ะ สถานการณ์ตอนนี้อาจจะดูสนุกสนานแต่อีกสักพักอาจจะมีการตัดเพื่อนกันเกิดขึ้น อีกเท่าไหร่คะ2นะคะ ไม่อ้อยจะหมดเลย
คนนั่งไม่ลุ้นนะคนรอบข้างไม่ลุ้น
เจ๊ออมค่ะ นับถือความมุ่งมานะของเขาเลย ไม่รู้ว่ารางวัลที่ได้นี่จะคุ้มกับค่า เจ็บคอยาแก้เสมไหม
มองมาทางนี้ทีไรทางนี้ไม่เคยได้อะได้ทางโน้น มองมาทางนี้แต่ทางนี้ไม่ได้เคยได้
ผู้โชคดีนะคะได้แก่ คุณ พี่แน่หนูก็เฮ้อ นี่ขนาดไม่มีดนตรียังตื่นเต้นขนาดนี้เนาะ ถ้ามีดนตรีที่หนูว่าน่าจะหนักอ่ะ <laughs> พี่มนค่ะ ไหนคะ อยู่ไหมคะ จริงเหรอ พี่มนวิมลวันค่ะนะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ มาร่วมนะคะงานวันเกิดมาร่วมพบเจอพบปะกับแฟนคลับแฟนเพลงทุกคนนะคะขอบคุณแฟนคลับทั้งที่อยู่ที่นี่ด้วยนะคะรวมถึงแฟนคลับทางบ้านที่ ไม่ ยังไม่ได้แบบพบเจอกันนะคะก็ขอขอบคุณมากๆนะคะหนูเองก็ดีใจนั่นแหละนะเพราะว่าคือที่จริงแล้วตลอดเส้นทางของการทำงานที่ผ่านมานะก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า สายอาชีพอย่างหนูสายอาชีพศิลปินนะคะมันก็มีเรื่องที่ หลายๆเรื่องที่ก็ต้องยอมรับว่าเคยทำให้หนูรู้สึกลำบากใจรู้สึกว่าไม่รู้จะยังไงต่อนะคะแต่ว่าวันนี้หนูอยากบอกทุกคนว่า ทุกคนทำให้ชีวิตของหนู มันอยู่ด้วยความสบายใจมากขึ้นหนูไม่เคยรู้สึกสบายใจแบบนี้มาก่อนถามว่าเมื่อก่อนเนี่ย มีคนเยอะๆเนี่ยมันดีไหมมันดีค่ะรวมถึงวันนี้หรือวันข้างหน้าถ้า มีคนเยอะเนี่ยมันดีไหมมันก็ยังดีอยู่ค่ะกับสายอาชีพเราแล้วก็ที่มีคนมารักเราเยอะๆเนาะแต่ว่าส่วนหนึ่ง วันนี้ที่หนูรู้สึกดีใจแล้วก็ชื่นใจมากๆคือการที่เราได้อยู่ด้วยกันอย่าง เข้าใจอยู่ด้วยกันอย่าง ไม่ลำบากใจหนูเองก็รู้สึกสบายใจแล้วก็รู้สึกเป็นตัวเองมากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นก็ อยากบอกทุกคนว่าสิ่งที่มันสำคัญมากมากที่สุดมากกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกคนมอบให้หนูมานะคะก็คือความสบายใจที่หนูได้รับนะคะขอบคุณมากๆที่ทำให้สายอาชีพของหนูมันยังสามารถเดินไปต่อข้างหน้าได้นะคะก็หวังอย่างยิ่งค่ะว่าต่อไปในภายภาคหน้านะคะหนูเองก็จะพยายามทำ หน้าที่ของศิลปินคนหนึ่งอย่างดีที่สุดแล้วก็จะทำหน้าที่ในฐานะคนที่เป็นลูกหลานเหมือนเป็นหนูก็เป็นเหมือนลูกหลานของทุกคนนะคะเป็นน้องเป็นพี่เป็นลูกเป็นหลานของทุกคนนะคะหนูก็จะทำหน้าที่ ศิลปินให้ดีที่สุดแล้วก็จะทำหน้าที่ของในฐานะ ลูกหลานในฐานะคนรู้จักในฐานะ คนที่รักกัน สำหรับทุกคนนะคะหนูก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดขอบคุณมากๆสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะมันดีมากๆสำหรับหนูและหนูก็รับรู้ได้หมดรับรู้ถึงทุกสิ่งทุกอย่างรับรู้ถึง ทั้งกำลังกายแล้วก็กำลังใจที่ทุกคนมอบให้หนูมาตลอดนะคะก็ สัญญานะคะว่าจะตั้งใจทำให้มันดีที่สุดแล้วก็จะพยายามทำให้มันดีขึ้นนะคะก็วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะมีโอกาสเราพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ